ก็สวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมอยู่กับ อยู่กับเกม SCP สามห้าสี่ นั่นเองนะครับ ซึ่งโหมด Survival มันก็แค่เอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆนะครับผมนะ เราจะมาเล่นโหมด normal นั่นเองนะ ผมไปฟาร์มรอบนอกเจอคุณดูดิ นี่เห็นเปล่า นี่ไง ผมแนะนำนะ ถ้าคุณอยากจะปั่นไฟเนี่ย ผมแนะนำให้คุณปั่นเครื่องนี้ก่อน ผมแนะนำให้คุณปั่นเครื่องนี้ก่อนนะ เนี่ยเครื่องนี้ตามด้วยเครื่องนี้ แล้วก็เครื่องนู้นอีกสองเครื่องนะครับ ปั่นปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับก่อน เราต้องปั่นในจุดที่ตื้นตรงนี้ก่อนนะผม เพราะว่า ในโหมด normal เนี่ยไอมอนเนี่ยมอนมันก็จะขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ ผมวางแผนผิดทุกคน เอาใหม่นะครับ เหมือนที่ถ้าผมโดนตบแบบเมื่อกี้ผมควรจะไปจุดจุดนี้มากกว่านะ ไอจุดด้านในก่อนแล้วค่อยจุดนี้นะครับผม ผมเล่นผ่านไปแล้วก็จริงนะ แต่ว่า อาจจะมีลืมๆมากนะครับ นะ เรียบร้อยแล้ว อ่า แล้วมันก็จะมีตัวที่มาอยู่ตรงนี้ นั่นไง ว่าแล้ว เรียบร้อย โอเคสองเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว แกเจอ เอ็ม โฟร์ เอ วัน ของข้าไปหน่อยไอ้หนู ไอ้พวกตูดหมึกเอ๋ย นี่นะปืนข้าแข็งแกร่ง ฮ่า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  อย่าตามมานะเข้าใจไหม ที่ผมเงียบเนี่ยคือผมต้องฟังเสียงด้วยนะครับผมนะ นั่นไงนั่นไง ผมต้องมีสมาธิทุกย่างก้าวอ่ะหมดหมดเนี้ย นี่แกคิดจริงๆงั้นเหรอว่าแกจะมาแตะต้องตัวฉันได้ไอ้พวกโง่เอ้ย พวกแกน่ะไม่มีสิทธิ์แม้ทั้งปลายนิ้วของปลายเล็บของพวกแกด้วยซ้ำอะ โอ้ยติดอะไรเนี่ยเฮ้ย เลือดเลือดเลือดส้มแน่เลยว่าแล้วเชียว เรียบร้อยอีกหนึ่งเครื่อง อ่าอ่าเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยทุกคนอ่าเรียบร้อยแล้ว แล้วต่อไปก็แค่ไปเรียกฮอ เฮลิคอปเตอร์ได้ยินได้ยินฉันไหม เปลี่ยน อ๋อ ดีแล้วได้ได้ยินแล้ว Report System ที่นี่ไม่มีอะไรเลย นอกจากพื้นที่อันว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลยนอกจาก Entity เอส ซี พี สามห้าสี่ นั้นมันเยอะมากเกินไปเลยไปแล้วแหละ ฉันเข้าใจ ฉันกำลังจะส่งเฮลิคอปเตอร์ไปหานาย กำลังไป โอเค เงางี้เลยเหรอพี่ หืม โหศพเพื่อนมึงนี่ อืม หืม งั้นเดี๋ยวผมขอไปอันนี้ปั่นเครื่องปั่นไฟแป๊บนึงนะครับผม โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ ผมก็ได้ทำการเอ่ออะไรนะ ปั่นเครื่องปั่นไฟครบแล้วนะครับ ซึ่งวิธีที่ผมใช้นั่นก็คือนะครับผมรู้ไหมว่ารู้ไหมครับว่ามันคืออะไร วิธีที่ผมใช้ก็คือปั่นเครื่องปั่นไฟทุกเครื่องให้ครบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน แล้วก็ค้างเอาไว้อยู่อย่างนั้นนะครับผม แล้วก็ค้างเอาไว้ มาเครื่องที่สี่ปุ๊บก็ปั่นให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วนอีกสามเครื่องก็ปั่นให้ปั่นให้ปั่นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งมันจะไวมากๆ แถมมอนมันจะไม่โผล่มาเยอะด้วยนะครับผมนะ มอนมันก็โผล่มาแหละครับแต่ว่ามันโผล่มาแค่ปะปลายไง ผมเข้าใจใช่ปะ ผมอ่านเนื้อเรื่องไปแล้วนะครับผมนะ ตอน ตอนก่อนผมตายไอ้เมื่อกี้ ดังนั้นเราก็แค่เออ นี่นะครับผม มันก็จะไม่มีอะไรมากครับผมนะ เพราะว่าผมนั้นจะแค่ไปขึ้นไปกดตรงฮอแล้วผมจะไม่ยืนอ่านแล้วนะครับ แบบนี้ อ่า แบบนี้นะครับ แล้วก็ลงมายาวๆเลยครับ ลงไปยาวๆเลยนะครับผมนะ แบบนี้เลยนะครับ ไป Nobody find entity ฉันไม่เห็นเจอ entity ที่มันอันตรายเลยนะเว้ย ทราบแล้วเปลี่ยน พยายามหา entity ที่อันตรายนะ ฉันเชื่อใจแกก็ได้ แต่ฉันจะส่งเฮลิคอปเตอร์ไปหานายนะ เออ รู้แล้ว อืม มาละ จืบโหลดแจ๊ะอึอึอะอะ ปั๊ม ฉันไม่สามารถไปได้แหละเพราะดูดูเหมือนว่ามันจะมีสัตว์ประหลาดตัวใหญ่อยู่ตรงลานจอดน่ะ จะไม่สามารถ landing ตรงนั้นได้ เนื่องจากว่ามันมีสัตว์ที่ตัวใหญ่มากนายต้องทำนายต้องกำจัดมันทิ้งนะ เหรอครับได้เลย บ้าเอ้ย บ้าเอ้ย ยิงแม่มเลย ตายตายอึดแล้วอึดแล้วจ้าอึดแล้วจ้า สัตว์มันมันเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่มัน landing เพื่อนตูเว้ยมายุ่งอะไรวะตัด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  เฮ้ยเฮ้ยคิวโหดเหรอคิวโหดเหรอครับ ยิงปอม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 เฮ้ยหอมมานี่หว่าแป๊บหนึ่งเพื่อนแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไป นี่นะครับผมก็จะเป็น ending แบบ true ending ของเกมนี้นะครับผมนะ true ending ของเกมนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมส่วนโหมด survival ก็คือ Watch can to turn to new game to Google Play อ๋อ ถ้าต้องการเกมภาคอื่นก็ไปดูใน Google Play ได้นะ ก็นะครับผมนะ ก็สำหรับ เอส ซี พี สามห้าสี่ พาเนี่ยนะก็ขอจบไว้แต่เพียงนี้นะครับผม ไปตามกันใหม่เกมหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ